หมกหน้อใหม่ตีมือนี่
บอบอมีบอมี
นี่หมกอหย่าง
หมกนอแตก
<laughs>
แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บเด้
เออ
มันเป็นยังไง
อืม เป็นมีรสชาติคืออิหยัง คือปลาแดกเด้
เออ
มันก็หาว่า
<laughs>
รสชาติคือปลาแดก
อีหลี
ว่าจะติ๊กอย่าหาว่าไปทุกที่ทุกแดนหลายมันเตือนใจจากอายเขา
พูดเล่น
กินบ่นี่
กิน
อันนั่งดีรู้สึกจังใดแน่ค่ะที่ได้มา ร่วมงานกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มื้อนี้
เด้อสิเว้าให้ฟัง
จังใดมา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 ว่ามา
สิเว้าให้ฟังสิเว้าพื้นให้ฟังเด้อ
อ่า
เพิ่นนั่น อยากให้มาแต่โดนละเด้
อือ
เว้าไปก็เว้าไปได้หลายเทื่อเติบแล้วเด้
อือ
หันได้ว่าเย้นี่บ่ว่างจ้าเทื่อ
อือปะนี้
โอ้ยยามใดเจ้าสิว่างเพิ่นก็ว่าเออเดี๋ยวมันก็ว่างแล้วว่าซั่น
<laughs>
วันนี้ล่าสุดน่าจะประมาณสอง สองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์ที่แล้วล่ะ
อืม อันแล้วแล้วแล้ว ใจายค่าตั๋วจังใดเขาเขาอีหยังเขาตั๋วรออีหยังมาก
บอกเลยเราอีนี้ อยากว่าค่าตัวกูสิได้บ่ได้กูบ่รู้เรื่องเลย
<laughs> เขาจ่ายเป็นขวดหรือเขาจ่ายเป็นอะไรคะ
คือสิแม่นเหรอวะ
<laughs>
เอ้ยอีหลีว่ารู้เรื่อง
มึงตามกู
ถามว่า เอ้ยจะว่างบ่วันที่ยี่สิบ
อืม
เฮาก็เลยมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยไปเบิ่งตารางก่อนคราวหนึ่งอันตารางนี่บ่แม่นตารางงานเด้
ตารางหยังก่อน
ตารางกินเหล้า เพราะว่านั่งหมูไว้หลาย
<laughs>
<laughs> เออก็อีหลีแต่ว่าพอปกตินางบีคือไม่รับงานอะไรเลย
อื
อีหลีถ้าเกิดว่าสังเกตเบิง
ม
นะคะ
จ้า
ถ้าเกิดว่าผู้ใดที่สังเกตเบิงก็สิเห็นว่านางบีบ่ค่อยได้รับงานอหย่างทีจังสี่เลย
อืม อืม
แต่ว่าอันนี้บัดนี้น้องบอกว่าเอยจะเบิงคิวให้ข่อยแน่ว่าซั่นโอเคเบิงเออว่าง ว่างพอดีอันตอนแรกว่า
อ๋อ
plan ลูกปิดเทอมว่าสิไปสุรินทร์
อ่า
แต่บัดนี้ก็เลยว่าบ่คำสั่นก็บ่เป็นหยังไปสุรินทร์ค่อยไปยามใดก็ได้ว่าซั่นเดี๋ยวไปให้น้องก่อนลูกตัวเดี๋ยวมันสาบแซงอยู่ข้างหลังมันสิบอกว่าอู้มีฮานี่แหมหลายเทื่อเลยเด้นี่ดีบ่ดีมันสิออกมาโพดด่าหมู่เจ้าขา
อืม
<laughs> ย่านถึกด่า
<laughs>
ก็เลยก็เลยว่าโอเคคันซั่นวันที่ยี่สิบว่างได้
เออ โอเคก็เลยมาเลยบอ
ก็เลยมาจากว่าอีหยังต่ออีหยังบัดนี้ให้กูมาเฮ็ดอีหยัง
เออ บอกบอกบอกว่าบอกมือดีว่าเห็นอหย่างเนี่ย
บ่ได้บอกจักอย่าง
เอา
อันเอ้ยจะมาหอดตรงนี้บางนี้บางนี้ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เด้อโอเค
อืม
จนตอนนี้ยังไม่ทันได้ฮู้ว่าเจ้าของต้องไปแสดงเป็นตัวอีหยังอยู่นี่แหมมิด
มิด อืม
ก็จะกระโพดเนาะคือคุณพ่อแม่นว่าสิได้ไปหักอันกิ่งไม้มาเป็นต้นไม้บ่บานนี้
เออถือดอกบัวทั้งสี่เนาะ
ถือดอกบัวแม่นอีหลีเด้
<laughs>
นักกำเนิดอีหยังก็กำเนิดไส้อิ๋วไปอย่างนั้น <laughs>
อันนั่งดีรู้จักกับพยาบาลมาโดนบ่
ฮู้จักกับผู้ใหญ่บ้านมา
อืม
ตั้งแต่
เท่าความเท่าความให้ฟังแหน่ เอฟ ซี เอฟ ซี หลายหลายท่านอยากทราบอืม
ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดเอาแบบที่แบบแน่นอนแน่นอนเลยเด้อ
แน่นอนเลยเออ
น่าจะปีสองพัน ต้นปีสองพันสิบหกหรือบอกกับปลายปลายสองพันสิบห้า
สองพันสิบห้า
สองพันสิบห้าสองพันสิบหกประมาณนั้นน่าจะเป็นประมาณถ้าเกิดว่านางบีเพื่อความแน่ใจคิดว่าน่าจะส่งสองพันสิบหก
ป๊าด
สองพันสิบหก
เก้าปีสิบปีอยู่เด้เกือบเกือบสิบปีแมันบอ
แมน แมนเกือบสิบปีเพราะว่า แต่กี้นางบีก็เฮ็ดปลาแดกเนาะ
เออ
เฮ็ดปลาแดกบัดนี้ส่งไปให้น้อง
อืม
เพราะว่าถ้าเกิด ติดตามกันจังซี่แหมแต่กี้นะแหม น้องก็ทักหาอีหยังจังซี่นางบีก็โอ้คือตาฮักแท้
เออ เออ
อันผู้นี้เออปากมันคือสัมมาแจะดีแท้เฮ้อเอออีหลีกับผู้ใหญ่บ้านเบิ่งเบิ่งบักอันนี้แหมบักนี้บักบักน้อยๆนี่แหมเอ้ยปากมันคือสัมมาแจะดีแท้เบิ่งเบิ่งไปหยังเฮ้ยมันเว้า
เออกับพยาบาลมันบอเออ เออคือบอกดูแถวว่า
นั่งเบิ่งอื้อจังแม่น เขาเอาเขียดตีปากหรือหรือเอาเหล็กตีปากมาเนาะอันอันผู้เฮาน่ะคิดว่าจังซี่
อ่า
วันนี้ก็เลยว่ามาเดี๋ยวกูสิส่งปลาแดกไปให้ว่าซั่นน่ะส่งไปก็เลยแบบว่าก็
เออ มวยถูกขู่ติวันนี้
โอ้ยบัดนี้เว้าก็เว้ากันมาตลอดคุยกันมาติดต่อกันมาตลอดเด้
เออ อ่า
ก็บ่บ่เคยได้สิห่างหายไปเด้แล้วบัดนี้มีมื้อหนึ่งน้องกลับมาไทย
เลย ค่ะ
ตอนนั้นน้องกลับมา ย้ายกลับมาไทยเมื่อ
โอเค
สามสี่ปีที่แล้ว
อืม
ประมาณนี้ สี่ปีเออนั่นแหละที่เพิ่น
สองพันสี่ปีที่แล้วเออ
แม่นค่ะเพิ่นกลับมาไทยก็ทักหา
เออ
ตอนแรกก็ว่าสิพ้อกันนะแต่ทั้งพี่น่ะติดงานพี่วีน่ะติดงานตลอดส่วนมากยุ่งยากกับลูกกับหลานกับผัวกับ
อ่า
นั่นล่ะงานเนาะก็เลยบ่ทันก็เลยบ่ค่อยได้พ้อกันทันแต่ว่าคุยกันคุยกันมาตลอด
อ่า
นั่นล่ะก็นั่นก็คือเรื่องแล้วแต่คือเหมือนกับว่าข้างหลังบ้านน่ะเฮาคุยกันมาตลอดจังซี่แหมอาจจะไม่ได้บ่อยมาก
อ่า
อาจสิบ่ได้แบบว่าซุมื้อ
อืม
บ่กูบ่ได้มีหยังสิคุยนำซุมื้อฮอดปานนั้น เนาะหันแต่ว่าพูดถึงว่า หันแต่พูดถึงว่าก็เวลาเฮา คิดพ้อกันนี่หยังจั่งซี้เวลาน้องไปกรุงเทพ
เออ
จั่งซี้ก็ทักหาเด้
ทักหากันตลอด
ทักหากันทักหากันบ่แม่นว่าบ่ทักหาเด้หันแต่ว่าโตเฮาน่ะบ่ค่อยสิว่าง ก็เลยบ่ค่อยได้พ้อกัน ตั้งอันมื้อนั้น แต่แต่ฮึสองสามปีที่แล้วน้องก็บอกสิเข้าไปหาอยู่บ้านก็บ่ได้ไป
จ้ะ สองสามปีที่แล้ว
สองสามปีที่แล้วแม่นอยู่บ้านอยู่กรุงเทพ
สิเข้าไปหาสิเข้ามาหามาหา อ่า
อันผู้เอื้อยน่ะบ่อยู่บัดนี้ไปต่างประเทศ
อืม
พลาดตลอดหันมาคุยกันมาตลอดนั่นเอง
จนกระทั่งวันนี้
จนกระทั่งวันนี้ ตามงานต่างๆห้างห้างลังเทือเฮากับพ้อกันเด้แค่แค่เฮาบ่ได้ลงรูป
ปากกันแล้วนะ อืม อ่า
ซ้ำนั่นเอง
โอเค
จนมื้อนี้
อืมแล้ววันนี้คือไม่ได้มาเจอกันเฉยๆ
บ่
วันนี้นางบีจะขึ้นกลุ่มปิดด้วยใช่ไหมคะ
จากว่าให้ฉันเฮ็ดอีหยัง
อืม
นั่นสีดำ
ขึ้น
เลิศขึ้นน้ำพอขึ้นน้ำหอม
บ่
ขึ้น
สิว่าได้ถึงจานลูกอีนอตรงนอแตกเองแต่วันนี้
โอ๊ยมาจากยาเนาะฮะ
บี
อย่าเด้
เอ้ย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 พร้อม
มันคือหยังกูเจนซี่บ่
ก็สิว่าจังซี่
บวกได้นี่
เลยนะแต่
อ้า
เออมันต้องจัง
น่าเท่านั้นน่าน
ว้าย โอ้แม่ขอโทษ
อุ้ยไม่ขอโทษนะคะลูก
เป็นอย่างมึงเอิ้นลูกเจนซี่
บอได้เอิญลูก อันนี้มันเป็นบทบาท
อ้าว อ๋อ
อ่
สมมุติ
โอเค
า
ลูกนะเข้าใจอยู่
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตนของเราเป็นแค่
ไม่ไม่ใช่ตัวตนนางบีค่ะ
อ่าเป็นแค่บทบาท
บทบาทค่ะตอนนี้
โอเคเดี๋ยวอ่ายังไงเดี๋ยวเจอกันที่กลุ่มปิดคืนนี้เลยนะคะ
คืนนี้ฟ้าวซื้อตั๋ว
เท่านั้นเลย
เร็วๆค่ะเมื่อนี้เป้าหมายของนางบีคือช่วยน้องขายตั๋วให้ฮอตหมื่นใบ
หกหมื่นใบ
หมื่นหมื่น
อ๋อหมื่นอ๋อหมื่นหนึ่งเออ
หมื่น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 ที่ไม่ได้แปลว่ารื่นลื่นนะคะ
เออหมื่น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 
เออ
หมื่นดี
หมื่นดีปะนั่นแหละเนาะ
ดี
ค่ะ
ตอนนี้ขาดอีก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เจ็บ
<laughs>
เด้เด้
หาว่ะ
มามา
ว่าแบบหลาย
เนาะ มามามาค่ะทุกคนค่ะ
โอ้
อย่าลืมนะคะ คืนนี้ตอนนี้ไปกดสั่งซื้อ
อ๋อ
ยังทันเนื้อ
ไปไปไป
ค่ะที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ
ฟาวเด้อ ถูกต้องค่ะฟาวไปกดสั่งซื้อ ผู้ใดสั่งนางบีก็ตามแต่ซื้อแจกเลยใดๆสั่งแล้วก็ซื้อแจกซะ ซื้อแล้วก็เขามาพิมพ์ด่านางบีก็ได้ ว่าแต่มันซื้อ เด้อเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เจอกันค่ะ